เจริญพรเชิญร่วม อนุโมทนาสาธุการ กับคณะท่านเจ้าภาพถวายผ้าหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตรหรือหลวงพ่อใหญ่แห่งวัดประชุมราษฎร์คลองหกลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีใครเห็นคลิปนี้ขอบารมีหลวงพ่อใหญ่ บันดาลดลให้คุณโยมทั้งหลายร่ำรวยเงินทองกองเป็นล้านมีทั้งบ้านมีทั้งรถสดใหม่สวยทำอะไรยิ่งทำยิ่งร่ำรวยมีตัวช่วยส่งเสริมเพิ่มเงินทองอันหนึ่งเงินหมื่นอย่าได้ขาดแคลนเงินแสนอย่าได้ขาดบ้านเงินล้านร้อยล้านอย่าได้ขาดเรือนเงินทองกองแก้วไหลมาเทมากินเท่าไรใช้ไม่หมดทั้งอนาคตและปัจจุบันตลอดท่านทุกคนทุกประการ ญาติธรรมสามารถสักการะหลวงพ่อพุทธมงคลนิมิตได้ทุกวันที่วัดประชุมราษฎร์คลองหกลำลูกกา